ท่านเองเนี่ยต้องการการยอมรับจากใครสักคนนะครับแล้วท่านเนี่ยก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาแล้วรวมไปถึงเอามาใช้ในการสร้างตัวตนหรือการยอมรับในทางของพระเจ้าด้วยนะครับหลายอย่างที่ท่านพยายามทำเนี่ยมันเป็นการพยายามพิสูจน์ตัวเองจากการที่ท่านโดนปฏิเสธในอดีตนะครับเพื่อที่ท่านจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในการรับใช้เพื่อที่ท่านจะรับใช้แล้วมันเกิดผลมากอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องการทำดีต่างๆมากมายของท่านเนี่ยลึกๆนี่นะครับหลายคนเนี่ยไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำว่ามันถูกขับเคลื่อนไปด้วยการถูกปฏิเสธจากใครบางคนแล้วท่านก็ใช้คริสตจักรหรืองานของพระเจ้าเนี่ยเป็นตัวที่ที่ทำพิสูจน์ว่าท่านเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะครับน้องรู้ไหมว่าใจแบบนี้นะครับที่เป็นใจที่แข่งขันเนี่ยเพื่อสร้างผลงานในทางพระเจ้านี่นะครับมันถูกของบางคนนะครับมันถูกขับเคลื่อนไปด้วยความขมในใจ ขับเคลื่อนไปด้วยการถูกปฏิเสธแต่ท่านทราบไหมว่าการรับใช้ประเภทนี้นะครับจะไม่เกิดผลเพราะท่านรับใช้ด้วยใจที่ขม